สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์ซึ่งฟิกเกอร์ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับผมนั่นก็คือเมกุมินนั่นเองนะครับผมจากเรื่องโคโนสุบะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นงานของค่าย Bellfine นะครับงานเดียวกับที่ทำอควาแล้วก็ Dark Snake นะครับผมที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้า ซึ่งวันนี้ก็มาถึงตาของเมกุมินนั่นเองจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องกันก่อนดีกว่านะครับฟิกเกอร์เมกุมินกล่องนี้นะผมของค่าย bellfine เนี่ยจะเป็นฟิกเกอร์สเกล1:8 นะครับผมโดยจะมีด้านใสนะครับผมทั้งหมด 3 ด้านคือด้านหน้า ด้านข้างนะครับผม 1 ด้านแล้วก็ด้านบนอีก 1 ด้าน ส่วนด้านหลังนะครับผมด้านหลังจะเป็นในส่วนของรูปภาพประกอบนะครับผมเป็นรูปฟิกเกอร์แล้วก็ฉลากคำเตือนต่างๆส่วนด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนี่ยที่เป็น ด้านทึบเนี่ยจะเป็นรูปของ ตัวเมกุมินนะครับผมที่เป็นเวอร์ชัน anime แล้วก็ตัวของฟิกเกอร์ในอีกด้านหนึ่ง ในมุมใสอีกหนึ่งด้านนะครับผม ที่อยู่ด้านตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นรูปเมกุมินเวอร์ชั่นที่ไม่สวมหมวกนะครับผมเพราะว่าฟิกเกอร์กล่องนี้เนี่ยตัวหมวกของเมกุมินเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะสวมหรือไม่สวมก็ได้นั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาแกะตัว ฟิกเกอร์นะครับออกจากกล่องกันดีกว่า แต่นี่นะครับผมก็คือตัวฟิกเกอร์นะครับที่เอาออกมาจากกล่องแล้ว ซึ่งในแผงเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวฟิกเกอร์เนี่ย จะมีส่วนประกอบอื่นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับก็คือตัวหมวกนะครับผม ตัวแมวแล้วก็ฐานที่เอาไว้สำหรับตั้งตัวแมวขึ้นมานะครับผมโดยที่นะครับผมตัว ฟิกเกอร์เนี่ยสามารถให้เรา เขาจะทำช่องนะครับผมให้เราส่องเข้าไปดู ได้ทีนึงแต่ เราก็จะมาแกะกันเลยดีกว่านะผมจะได้ยังไงก็จะได้ดูกันทีเดียวอยู่แล้ว ตัวฐานก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม แล้วก็ตัวฐานเนี่ยจะมีสัญลักษณ์นะครับผมของเรื่อง หรือเรียกง่ายๆเป็นโลโก้ของเรื่องนั่นเอง ส่วนตัวฐานเนี่ยเป็นฐานมันนะครับผม เป็นฐานมันใส เรามาดูกันที่ตัวฟิกเกอร์ต่อมาเลยนะครับ ตัวฟิกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีพลาสติกนะครับผมซีลมาให้เพื่อไม่ให้ตัวฟิกเกอร์เนี่ยเสียดสีกับตัว แผงพลาสติกโดยตรงนะครับผม เราก็จะเอาตัวพลาสติกหุ้มเนี่ยออกมาก่อน ก็เดี๋ยวมาประกอบใส่ฐานกันก่อนดีกว่าก็เมื่อกี้นะครับผม จากที่ตอนแรกเนี่ยผมใช้เวลาประกอบเดือยกับฐานเดือยที่เท้าเนี่ยกับฐานเนี่ยค่อนข้าง นานมากเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวโต๊ะที่ผมใช้นะมันนิ่มครับผมเวลากดตัวฟิกลงไปนะ มันจะเด้งกลับขึ้นมานะครับเนื่องจากว่า ตัวละครเนี่ยมันเฉียงนะให้ตัว ที่เป็นตัวยึดของเท้านะมันขยื่นง่ายนะผม เมื่อกี้เลยต้องแบบแอบเอาลงไปกดที่พื้นแทนเพื่อที่จะไม่ให้ตัว มันไอตัวยึดเนี่ยมันเด้งกลับขึ้นมาเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันนิ่มเกินไปนะผม โอเคครับก็มาต่อกันกับ ตัว ต่อไปกันเลยดีกว่าผมขออนุญาตเอาเป็นตัวแมวก่อนแล้วกันนะผมซึ่งตัวแมวเนี่ยเขาจะให้ตัว เป็นเหมือน ฐานใสๆนะครับผม ให้ เป็น ไม่ใช่ครับผมเป็นข้อต่อ เป็นข้อต่อเนี่ยให้ตัวแมวเนี่ยมันดู ลอยขึ้นมานะ ตัวแท่นที่มัน ทำให้ตัวแมวเนี่ยลอยขึ้นมาเนี่ยจะมี ร่องที่เป็นเดือยอยู่นะครับผมจะไม่ได้ใส่แบบว่าเสียบเข้าไปเฉยๆได้นะครับต้องหมุนหา ส่วนหนึ่งด้วย แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ยึดตัวแท่นกับตัวฐานน่ะจะเป็น เดือยเนี่ยจะเป็นกลมๆนะผมสามารถเสียบเข้าไปได้ทันทีเลยผมคิดว่าอันนี้น่าจะเพื่อความสะดวกในการหมุนด้วยนะครับผมเผื่อใครแบบ ต้องการที่จะเปลี่ยนมุมของตัวแมวนะครับผมก็หมุนที่ตัวแท่นนี้ได้เลยนะครับผม สุดท้ายครับหมวก สำหรับใครที่ สงสัยว่าผมเนี่ยจะประกอบแล้วจะเอาใส่หมวกไว้ตลอดไหมคำตอบคือก็คงใส่ไว้ครับผมเพราะว่า ในความรู้สึกของผมเนี่ยคือถ้าเป็นฟิกอย่างเดียวนะไม่มี ตัวหมวกเนี่ยมันจะดูโล่งๆเกินไปหน่อยครับผม นี่ครับผมเป็นหมวก ทำมาเพื่อวางใส่ นะครับผม ไม่ใช่เป็นแบบว่าประกอบลงไปเราสามารถขยับเขยื้อนหมวกได้นะครับผมเนี่ยผมก็เสร็จแล้วครับกับ ฟิกเกอร์เมกุมินของเรานั่นเอง โดยรวมเนี่ยฟิกเกอร์ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ใช้ฐานเนี่ยตอนแรกสงสัยเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมถึงใช้ฐานค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันแต่ว่าพอดูดีๆแล้วเนี่ยคือตัวของฟิกเกอร์เนี่ย เขาจะเอียงไปข้างหลังนะครับผมทำให้อาจจะต้องใช้พื้นที่ พอสมควรนะครับผม การลงสีถือว่าทำได้โอเคระดับหนึ่งเลยครับผมมีการ paint ในส่วนของ สีที่ตัวเล็บมือด้วยนะครับผมส่วนตัวฐานไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ตัวแมวเนี่ย ก็ไม่ได้ดูมีอะไรพิเศษนะผมไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติม ในส่วนของตัวผ้าคลุมเนี่ย บางจุดเนี่ยก็เหมือนจะมีการลงสีที่ดู ไม่ค่อยสม่ำเสมอกันเท่าไหร่นะผม บางจุดเนี่ยก็จะดูแล้วรู้สึกว่าสีมันดูเหมือนจางๆ เหมือนลงสีแบบ ทึบไม่พอเท่าไหร่นะครับผม แต่โดยส่วนตัวนะครับ ในส่วนของผมในส่วนของหน้าเนี่ยถือว่าทำมาได้โอเคครับผม รู้สึกว่าดูดีกว่าเวอร์ชั่นอนิเมะพอสมควรเลยนะครับผมส่วนประกอบอื่นๆนะครับ อย่างตัวชุดตัว ผ้าพันแผลที่ขาแล้วก็ถุงน่องเนี่ยก็ถือว่า ทำได้ดีครับผม ถึงแม้ว่า detail ของตัวผ้าพันแผลเนี่ยจะดูน้อยไปหน่อย มาถึงที่ตัววางฐานนะครับผมตัวที่ต่อ figure เข้ากับตัวฐานเนี่ย อันนี้อย่างที่ผมได้บอกไปคือ ต้องประกอบกับพื้นที่ค่อนข้าง แข็งระดับหนึ่งนะครับผมด้วยความที่ว่าโต๊ะที่ผมใช้ประกอบหรือเอามานั่งรีวิวอยู่เนี่ยมัน นิ่มนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโต๊ะรีดผ้าก็เลยทำให้เวลาประกอบเนี่ย ฐานมันจะถูกกดลงไปแล้วมันจะเด้งกลับมานะผมทำให้ต่อไม่ได้สักทีก็เลยต้องเอาลงไปต่อที่พื้นแทนนะครับผมโดยประมาณก็มีเท่านี้ครับผม สำหรับในตัวของฟิกเกอร์เมกุมินในส่วนอื่นๆเนี่ยผมคิดว่า ก็ถือว่าทำได้ดีครับผมถึงแม้ว่าการลงสีพวกขอบเนี่ยที่เป็นส่วนสีเหลืองๆเนี่ยจะทำได้ออกมาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวฟิกเกอร์เมกุมินนะครับผมจากเรื่องโคโนสุบะนั่นเองครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมารีวิวฟิกเกอร์ตัวอะไรนั้นเนี่ยโปรดติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ